สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
แนนซี่ ท็อปไลน์ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่รำวงจะเหนือใต้ออกตกก็ไปรำวงมาแล้วทั่วประเทศ ว่าแต่ยังมีที่ที่อยากไปอีกไหมนะ
เอาพูดตรงๆนะอยากแบบยกรำวงไปต่างประเทศ
อืม
เพราะว่าบอกตรงๆเลยยังไม่เคยไปต่างประเทศจะมีโอกาสไปแต่ยังไม่ได้ไปเราก็อยากไป
อืม อืม
แต่ถ้าในประเทศไทย ก็จะเป็น feel แบบ ยกรำวงเข้าโรงแรมที่มันเป็นรูปแบบเต็มวงอะให้คน
อืม อ่า
แบบ ที่เขาแบบ เออ ใส่ชุดสวยๆงามๆแต่อยู่ในห้องแอร์ที่เขา
อ่าฮะ
ทานในโรงแรมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไปเล่นให้เขาดู
อ่า
ว่าน่าจะเป็นอะไรที่เขาน่าจะตื่นเต้นกับเราเพราะว่า
อ่าฮะ
รำวงเนี่ยมัน ก็จะอยู่แต่งานวัดเราก็จะแบบสร้างสีสันเล่นแต่งานวัดใช่ไหมเรา
ค่ะ อือฮึ
อยากยกเข้าไปในโรงแรมแบบให้แขกผู้มีเกียรติที่อยู่แบบงานในโรงแรมเนี่ยได้ดูได้สนุกกับเราค่ะ
อืม อืมรำวงเข้าผับอะไรเงี้ยเนาะ
เออรำวงเข้าผับด้วย รำวงแบบต้องไปเล่นในผับได้วัยรุ่นแบบแต่งธีมรำวงมาเลยแต่อยู่ในผับด้วยค่ะพี่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้นะคะก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเขาก็เปิดใจกว้างมากขึ้นในการที่แบบว่าถ้าเป็นรำวงแนนซี่แนนซี่บอกแล้วว่าเป็นรำวงวาไรตี้เพราะว่าเราไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็เราไม่ได้แบบ
เออ อืม อืม
ไม่ทำให้มันดูแก่ดูเชยเกินไปก็คือเพราะเราต้องเข้าใจว่าโลกอ่ะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะมันหมุนไปมันแบบเราต้องยอมรับว่าวัยรุ่นเขาชอบอะไร
อืม
เราก็เอาเขามาด้วยเราให้แบบ
อืม
คุณพ่อคุณแม่เราก็รักษาไว้แล้วก็วัยรุ่นเราก็ให้เขาร่วมสนุกกับเราด้วยมันรู้สึกว่า
อืม
เออครบสมบูรณ์ดีเป็นครอบครัวมาร่วมสนุกกันนะคะ
ขอให้สมหวังขอให้ได้ไปรำวงทุกที่ที่อยากไปเลยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย